ตั้งแต่เมื่อวานนี้ทั้งวันเลยก็คือกรณีของคุณแสตมป์
ครับ
อภิวัชร์นักร้องชื่อดังที่ออกมาเปิดใจบนเวทีคอนเสิร์ตเนี่ยค่ะสาเหตุที่ต้องหายหน้าหายตาไปจากวงการสักพักใหญ่ๆเพราะตัวเองกับภรรยาถูกคุกคาม
อืม
จากคู่กรณีซึ่งบอกว่าไม่รู้จักกันแล้วเลยเถิดไปจนถึงขั้นว่ามีเรื่องมีราวพ่อของฝั่งคู่กรณีซึ่งเป็นนายพลเนี่ยขู่จะยัดคดีการเมืองให้กลายเป็นที่ประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ไปมากมายแล้วก็มีการเปรียบเทียบไทม์ไลน์กันเลยค่ะอะไรเกิดขึ้นก่อนหลังยังไงปรากฏล่าสุดเหมือนว่าเรื่องราวมันจะพลิกนะคะเพราะฝั่งของคู่กรณีรวมไปถึงเพื่อนของคุณแสตมป์
อืม
วันนี้ออกมาให้ข้อมูลออกมาให้ข้อมูลคนละเรื่องเหมือนหนังคนละม้วน
ครับ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราไล่เลียงไปด้วยกันนะคะคุณผู้ชมเริ่มมาก็คืออย่างที่เราเห็นในภาพเลยนักร้องหนุ่มคุณแสตมป์ อภิวัชร์ออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุที่หายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงมานานเกือบสองปีเพราะต้องพาภรรยาไปขึ้นศาลถูกผู้หญิงคนหนึ่งอ้างบอกว่าไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวตามรังควานตามคุกคามข่มขู่ภรรยาของเขาแล้วก็ตามไปแอบถ่ายคลิปใส่ร้ายว่าภรรยาของคุณแสตมป์เนี่ยเป็นบ้า
อืม
ชอบทำร้ายร่างกายคนอื่นโดนคุกคามมาแบบนี้เป็นเวลากว่าสิบปีจนกระทั่งเรื่องราวสถานการณ์มันเลวร้ายลงค่ะเพราะฝ่ายคู่กรณีไปคบหากับ sound engineer คนหนึ่งซึ่งทำงานกับวงดนตรีวงหนึ่งหลังจากนั้นก็เลยได้รับบัตรผ่านเข้าหลังเวทีได้คราวนี้พอผ่านเข้ามาก็ตามไปคุกคามภรรยาของคุณแสตมป์ตามงานต่างๆจนกระทั่งมีการฟ้องร้องกันขึ้นแล้วคุณพ่อของฝ่ายหญิงซึ่งมียศเป็นนายพลก็ข่มขู่ว่าจะมีการยัดคดีให้อีกต่อมาคราวนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมต้องยอมรับคนก็ไปขุดไปรื้อไปตามดูภาพของฝ่ายหญิงแล้วก็มีการเรียกว่าเป็นซาแซงแฟนหรือว่าคนที่ชื่นชอบแล้วก็คลั่งไคล้ตัวศิลปินมากๆจนกระทั่งตามไปคุกคามความเป็นส่วนตัวที่สุดแล้ววง Tilly Birds วง Tilly Birds ที่ถูกพาดพิงถึงนะคะว่าเป็นวงดนตรีที่แฟนหนุ่มของคู่กรณีสาวคนนี้ไปทำงานอยู่ก็ออกแถลงการเป็นฉบับนี้ออกมาในแถลงการเนี่ยวง Tilly Birds บอกว่ารู้จักกับคู่กรณีของคุณแสตมป์ติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วข้อมูลที่ทางวงได้รับมาจากฝั่งของคุณแสตมป์และฝั่งของคู่กรณีคนละเรื่องกัน
อืม
คือการฟ้องร้องคดีชู้สาวไม่ใช่คดีคุกคาม
ครับ
อันนี้นะคะก็เป็นอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งเลยนะที่ทุกคนแอบตกใจเพราะว่าในตอนต้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของกรณีคดีคุกคาม
พอมีคำว่าชู้สาวขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
เอ๊ะ
เอ๊ะ คดีมันจะเปลี่ยนไปเลยนะ
เรื่องมันเปลี่ยนหรือไม่ในขณะที่แฟนหนุ่มของคู่กรณีที่ทำงานเป็น sound engineer นั่นแหละค่ะก็ออกมาโพสต์ข้อความในเวลาต่อมา
ครับ
ชี้แจงเรื่องราวยาวเหยียดเลยค่ะบอกคุณแสตมป์พูดไม่เป็นความจริงที่บอกอีกฝ่ายต่างหากที่เป็นฝ่ายพยายามจะติดต่อแฟนและชวนไปทำงาน ผมในฐานะแฟนไม่ได้พอใจการที่มีส่งข้อความแปลกๆเหล่านี้มาโดยตลอด และฝ่ายที่โดนคุกคามน่าจะเป็นฝ่ายของผมมากกว่า ที่คุณแสตมป์บอกว่าภรรยาโดนถ่ายคลิปหลังเวที เจ้าตัวยืนยันบอกว่าถ่ายจริง เพราะโดนภรรยาคุณแสตมป์ต่อว่าด้วยคำหยาบคาย แล้วก็ยังโดนศิลปินคนนั้นผลักหน้าอกเข้าอย่างรุนแรง ก็เลยตัดสินใจหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายไว้เพื่อป้องกันตัว ปัจจุบันคดีความเป็นที่ยุติแล้ว คดีจบแล้วก็ควรจะต่างคนต่างอยู่ นี่เป็นโพสต์จากฝ่ายของแฟนหนุ่มคู่กรณี
ครับ
หลังจากนั้นเจ้าตัวก็โพสต์อีกนะคะ บอกว่าที่อีกฝ่ายบิดเบือนบอกว่าชนะคดี ยืนยันว่าไม่เคยสารภาพอะไรทั้งสิ้น ถ้าคณะคดีจริง ขอให้ออกมาแสดงหลักฐาน
อืม
ส่วนหลายคนก็ตั้งคำถาม อ้าวแล้วที่ต้องจ่ายเงินหนึ่งล้านบาท
ครับ
เขาอธิบายด้วย สาเหตุที่ต้องจ่ายหนึ่งล้านบาทก็เพื่อจะหยุดทุกอย่าง แต่นี่เขาไม่ยอมหยุด ย้ำอย่าสักแต่พูดบนเวทีโดยไม่นำเสนอความจริงอะไรเลย ที่เราอ่านทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชม แฟนหนุ่มคู่กรณีโพสต์ไว้สักพักลบออกไปค่ะ
ครับ
ลบออกไปจาก Instagram เสร็จแล้วก็โพสต์สตอรี่สั้นๆแบบนี้ ขอลบที่โพสต์ไม่รู้เรื่องนะครับ
อืม
ในเวลาต่อมาคุณผู้ชมต้องค่อยๆไล่เรียงไปนะ ในเวลาต่อมาโพสต์ใหม่
ครับ
คราวนี้โพสต์ชี้แจงถึงคดีชู้สาวที่มีการฟ้องร้องกัน บอกประเด็นคดีไม่เคยมีคำตัดสินเรื่องคุกคาม มีเพียงคดีหมิ่นประมาทกับคดีอื่นๆที่โจทก์ถอนฟ้อง คดีที่เรายอมความคือคดีละเมิด ในเนื้อความมีเรื่องเกี่ยวกับการชู้สาวที่ศาลเยาวชน ส่วนที่แฟนของผมไม่ออกมาพูด เพราะตอนนี้สภาพจิตใจย่ำแย่จากการโดนตามอาฆาตมาโดยตลอด มีการส่งจดหมายตามที่ต่างๆที่เคยไปทำงาน เพื่อให้มีการเลิกจ้าง โทรหาบุคคลที่ผมทำงานเพื่อให้เราสองคนไม่มีงานทำ และสุดท้ายก็บอกขอโทษที่ก่อนหน้านี้โพสต์อะไรที่จับใจความไม่ได้ นี่แหละค่ะก็คือโพสต์จากฝั่งของแฟนหนุ่มของคู่กรณี
คุณผู้ชมครับ เรื่องมันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ มีตัวละครปรากฏขึ้นมาอีกหนึ่งตัวละคร
อืม
อ้างว่าชื่อพี่ป้อง
ค่ะ
พี่ป้องคนนี้เป็นเพื่อนกับคุณแสตมป์นะครับ ส่งข้อมูลเท่าที่ตัวเองมีเนี่ยไปให้เพจเพจหนึ่งที่มีชื่อว่าโตแล้วจะไปญี่ปุ่นกี่ครั้งก็ได้
อืม
นี่คือชื่อเพจนะแล้วก็ไล่เลียงข้อความแบบนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นข้อความจากพี่ป้อง เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นเพื่อนกับแสตมป์นะ ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใดๆกับคู่กรณีผู้หญิงทั้งสองฝั่ง พี่ป้องบอกไม่ได้เกี่ยวข้องเลย แต่เหมือนเป็นตัวกลาง นำข้อความบางส่วนไปส่งต่อให้กับหญิงสาวคู่กรณี เพราะว่าคุณแสตมป์เนี่ยติดต่อไม่ได้
ค่ะ
นะฮะ ก่อนที่จะเปิดแชท ข้อความที่คุณแสตมป์ส่งมาหาพี่ป้องคุณผู้ชมนี่
นี่ค่ะ
พี่ป้องครับผมขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมครับพี่ป้องก็ตอบกลับไปว่าได้ครับจะโทรหรือพิมพ์หลังจากนั้นครับเป็นข้อความที่ใช้คำว่าผมขออธิบายให้ฟังครับพี่กับสิ่งที่ผมเคยโกหกพี่เอาไว้ ข้อที่หนึ่งจริงๆนิวนิวก็คือภรรยาของคุณแสตมป์นะครับนิวให้เงินแม่ผมเยอะมากๆครับปีละหลายแสนเกือบล้านข้อที่สองนิวให้เงินผมเยอะมากแต่ผมต่างหากที่เอาไปเลี้ยงหญิงสาวคู่กรณีข้อที่สามนิวให้ผมกลับบ้านได้ตลอดเวลาแต่ผมเอาเวลาไปหนีเที่ยวไปเจอกับหญิงสาวคู่กรณีนิวไม่ได้ผิดอะไรเลยเป็นผมเองที่พยายามจะออกมาหาหญิงสาวคู่กรณีก็เลยโยนความผิดให้เขาครับ
อ
นี่คือื
ม
แชทที่ พี่ป้อง
เอามาเปิดเผย
เอามาเปิดเผยกับทางเพจนะฮะแล้วก็เหมือนจะชี้แจงเพิ่มเติมว่าพอคุณแสตมป์จั่วหัวมาว่าอธิบายในสิ่งที่เคยโกหกพี่ป้องพูดตามตรงก็บอกกับทางเพจว่าผมก็ไม่รู้นะว่าความจริงมันคืออะไรกันแน่
อื
เพราะ
ม
ก่อนหน้าเนี่ยแสตมป์เหมือนพูดอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
แล้วพอมาวันนี้ทักแชทมาแล้วก็มาบอกว่าสิ่งที่ผมเคยพูดไปอ่ะผมโกหกพี่
ค่ะ
นี่เป็นข้อความที่คุยกันมาเมื่อนานแล้วนะคุณผู้ชมครับนี่คือ อี พี ที่หนึ่งก็แล้วกันผมใช้คำนี้
ค่ะ
วันนี้พี่ป้องที่บอกว่าเป็นเพื่อนกับคุณแสตมป์เนี่ย เอาแชทมาเปิดอีกรอบหนึ่งมาเป็น อี พี ที่สองคุณผู้ชมครับแล้วก็จั่วหัวเอาไว้แบบนี้นะครับส่งมาทางเพจโตแล้วจะไปญี่ปุ่นกี่ครั้งก็ได้บอกว่านี่เป็นข้อความในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อนของผมที่ชื่อว่าแสตมป์โดนภรรยาทำร้ายจิตใจแตกละเอียด ข้อความทั้งหมดผมไม่ยืนยันอีกต่อไปแล้วว่าแสตมป์โกหกผมหรือไม่แต่เป็นการอธิบายว่าเขาโดนนิวทำอะไร และถ้าเป็นเรื่องโกหกอีกผมขอโทษนิวด้วยที่สามีคุณแชทมาบอกผมแบบนี้
อื
คุณผู้ชม
ม
ดูแชทไปพร้อมๆกันนะครับ
ค่ะ
ข้อความฝั่งซ้ายเป็นข้อความจากคุณแสตมป์ข้อความฝั่งขวาเป็นข้อความที่คุณป้องพิมพ์คุยกับคุณแสตมป์นะครับ คุณผู้ชม นี่นะครับฝั่งซ้ายคุณแสตมป์บอกว่าเขายึดไปหมดเลยครับ อึดอัดมากพี่ช่วยผมด้วย ผมดีใจมากจริงๆที่พี่ตอบ คือเหมือนคุณป้องก็พยายามจะถามว่าเอ๊ะทำไมเหมือนขาดการติดต่อไปเลยอ่ะ
หายไปไหน
เขาก็เลยต้องบอกว่าเขายึดไปหมดยึดในที่นี้คือยึดมือถือหรือเปล่า
ค่ะ
เดี๋ยวดูแผ่นต่อไปนะคุณผู้ชมเราเอามาให้ดูเป็นบางช่วงนะครับ นี่ข้อความด้านบนคุณแสตมป์พิมพ์มาหาคุณป้องว่านิวคุมผม นะแล้วหลังจากนั้นก็ ไม่มีที่ว่างจะให้ดอมมากระซิบเลยเหมือนจะมีตัวละครอีกหนึ่งคนนะที่พยายามจะสื่อสารคุยกับคุณแสตมป์นะครับหลังจากนั้นก็บอกว่าใช่ครับผมทำใน iPad
อืม
คือกำลังจะบอกว่ามือถือไม่ได้อยู่ที่ตัวละ
ค่ะ
ต้องไปเอา iPad มาใช้นะฮะแล้วก็หาทางมาคุยกับพี่ป้อง แล้วก็ย้ำเหมือนเดิมว่าผมดีใจมากๆที่พี่ป้องมาคุยกับผมนะครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่าผมเหมือนเส้นเลือดจะแตกเลย
โอ้โห แต่เนี่ยคุณผู้ชมแชทเนี้ยด้านล่างเนี่ยเห็นไหมคะ
อืม
ข้อความนี้ฝากบอกผักได้ไหมครับ
ผักในที่นี้ก็คือหญิงสาวคู่กรณีเป็นอีกหนึ่งชื่อที่เขาใช้เรียกกัน
อืม
นะฮะ ก่อนที่จะมีข้อความต่อมาฝากอะไรฝากอะไรไปถึงคนชื่อผัก ฝากบอกเขาว่าผมติดต่อใครไม่ได้เลยผมไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างผมคิดถึงเขามากนะพี่ป้องก็ถามกลับไปว่าได้ผมจะบอกให้แล้วตัวของคุณแสตมป์ก็พิมพ์มาบอกว่าได้คุยกับเขาบ้างไหมพี่ป้องบอกได้คุยนะได้ไปเจอมานะครับแล้วคุณแสตมป์ก็ตอบกลับไปว่า อ่าผมไม่ควรรู้หรือเปล่าผมจะเครียดขึ้นไหม
ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะ
หลังจากนั้นก็ ย้ำเหมือนเดิมว่าผมอยากคุยกับเขามากๆนะ ผมโล่งใจมาก
อืม
คุณผู้ชม ข้อความด้านล่างสุดนะฮะคุณแสตมป์พิมพ์มาบอกว่าฝากบอกเขาว่าผมทรมานมากผมคิดถึงเขามากๆ
ค่ะเนี่ยค่ะ ในแชทนี้ต่อมาก็ยังย้ำอีกนะว่าผมโดนยึดโทรศัพท์ไปคือฝั่งพี่ป้องถามเนี่ยคุณผู้ชมดูนะทางขวามือโดนบังคับเหรอ
อืมอืม อืม
เห็นไหมคะแล้วคุณแสตมป์ก็ตอบกลับมาว่าผมโดนยึดโทรศัพท์ไป ทำไมต้องทำขนาดนี้ แล้วเขาก็บอกว่าจะไปฟ้องศาลถ้าผมออกไปนี่เป็น
อืม
ข้อความที่ถูกนำเอามาเปิดเผยทั้งหมดเนี่ยมีสิบเอ็ดหน้านะคะเป็นลักษณะแชทคุยกัน
ใช่ ครับ อืม
ระหว่างคุณแสตมป์
ครับ
กับคุณป้อง
คุณป้องที่บอกว่าเป็นเพื่อนแล้วคุณป้องก็ย้ำกับทางเพจนะครับว่าผมได้รับข้อมูลจากแสตมป์มาตลอดว่าเขาไม่โอเคกับการแต่งงานแล้วนะครับถึงขั้นอยากจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็เลยอยากจะออกมาช่วยเพื่อน
อ่ะ
ย้ำอีกครั้งนะครับนี่เป็นข้อมูลที่คนชื่อป้องอ้างว่าเป็นเพื่อนคุณแสตมป์ออกมาเปิดกับทางเพจโตแล้วจะไปญี่ปุ่นกี่ครั้งก็ได้
ค่ะอ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูในข้อเท็จจริงกันอีกทีหนึ่งนะคะในขณะที่ล่าสุดคุณผู้ชมคะทนายเดชา
ครับ
ไลฟ์เปิดเผยค่ะประเด็นน่าสนใจคุณเดชาบอกว่าผู้ใหญ่ทางฝั่งฝ่ายคู่กรณีคุณแสตมป์ติดต่อมา
อืม
ให้ช่วยเรื่องคดีเจ้าตัวประสงค์จะแถลงข้อเท็จจริงเรื่องที่เกิดขึ้นจะเอาพยานหลักฐานมาแสดงให้เห็นทุกชิ้นเลยว่าใครคุกคามใครบิดเบือนกันแน่ หนึ่งถึงสอง วันนี้เดี๋ยวเอามาเปิดเผยรับประกันว่าแถลงแบบแซ่บถึงพริกถึงขิง โอ้โหใช้คำนี้เลยค่ะ
ครับ
นอกจากนี้ยังบอกว่าอาจจะมีการดำเนินคดีกับบุคคลที่ทำให้เกิดความเสียหายเตือนชาวเน็ตที่วิพากษ์วิจารณ์อาจโดนหมายศาลไม่รู้ตัวค่ะ
จะได้รู้ว่า คำว่าละเมิดเรียกค่าทดแทนเรียกค่าทดแทนก็คือคดีเกี่ยวกับเรื่องฟ้องชู้ก็มีภรรยาของคุณแสตมป์เป็นโจทก์ฟ้องนะครับแล้วผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็ถูกฟ้อง นะครับนะอันนี้อันนี้เรียกว่าคดีชู้ก็คือคดีเรียกค่าทดแทนคดีชู้สาวนะเอ่อนะฮะและจะมีคุณแสตมป์เกี่ยวข้องหรือไม่พรุ่งนี้เจ้าตัวเขาแถลงข่าว อ่าพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ยังไม่รู้นะเอาคร่าวๆก่อนก็ประมาณนี้ว่าตกลง ใครมีโรคสองใบสามใบอะไรต่างๆก็เดี๋ยวก็ ฝากทนายคุณแสตมป์มารู้ดีนะเรื่องเมียหลวงเมียน้อยเนี่ยแกรู้
ล่าสุดคุณผู้ชมคะทนายนิด้าก็คือทนายของคุณแสตมป์
ครับ
จริงๆเมื่อวานมีการออกมาโพสต์เหมือนกันนะคะแต่ว่าล่าสุดวันนี้เนี่ยคุณนิด้าโพสต์ข้อความว่าเลือกทนายผิด คิดจนทนายตาย
อืม
โอ้ตกใจนะโพสต์เนี้ยค่ะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ลบออกไป
เออ ๆ ๆ เหมือนมีทนายเดชามาคอมเมนต์นะ ผมแอบเห็นคุกกรู
เหรอ
ไม่ใช่จุกรูนะ คุกกรู
แล้วหลังจากนั้นก็ลบโพสต์นี้ไปนะทนายนิด้าแล้วทนายเดชาวันนี้ก็โพสต์ต่ออีกเลือกทนายผิดคิดจนทนายตายสแตมเลือกถูกทนายแล้วครับเขาเข้าใจหัวอกคนเป็นเมียหลวงดี
ครับ อืม โอ้โฮ
โอ้โห คือ เรื่องนี้มันจะนำไปสู่หลายวงการด้วยหรือเปล่า
ใช่ๆ
จะลามไปจนถึงวงการทนายด้วยหรือเปล่านะคะเพราะต้องยอมรับว่าประเด็นเรื่องของคุณแสตมเนี่ย
เออ ครับ
มันขยายวงกว้างไปหลายๆคนเลยทีเดียวที่อาจจะได้รับผลกระทบมาด้วย
อืม ๆ ใช่ครับ อะ เดี๋ยวเราตามเรื่องนี้กันต่อนะคุณผู้ชมครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ